คุณผู้ชมครับจากการที่ได้เกิดการสู้รบกันขึ้นในประเทศซูดานประเทศแอฟริกานะครับก็ทำให้คนไทยได้รู้ว่าตอนนี้มีนักศึกษาไทยที่ไปเรียนที่ประเทศซูดานกว่า สองร้อย คนนะครับและก็ทำให้หลายๆคนเกิดคำถามตามมาครับว่าทำไมคนไทยเหล่านี้ถึงเลือกเรียนที่ประเทศซูดานทั้งทั้งที่ประเทศอื่นในหลายๆทวีปก็มีให้เลือกเรียนนะครับทำไมจึงไปเรียนที่ประเทศแอฟริกาอย่างเช่นซูดานนะครับโดยสำหรับเรื่องนี้นะครับทางผู้สื่อข่าวก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์มีโอกาสไปสอบถามนายฟาเดลอามันอายุ ยี่สิบสี่ ปี นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยแอฟริกานานาชาติที่ประเทศซูดานนะครับโดยฟาเดลนี่ก็เป็นชาวจังหวัดปัตตานีนะเหตุผลที่ฟาเดลเลือกไปเรียนต่อที่ประเทศซูดานในคณะแพทย์ก็เนื่องจากว่า หนึ่งถ้าหากว่าเรียนหมอหรือว่าเรียนแพทย์ในประเทศไทยก็จะต้องมีการสอบคัดเลือกมีการแข่งขันมากมายนะครับทำให้โอกาสที่จะได้เข้าเรียนนั้นมีน้อยสอง ไปเรียนที่ประเทศซูดานเขาได้รับทุนไปนะครับก็คือได้เรียนฟรีสามฟาเดลบอกว่าเขาได้มีโอกาสศึกษาวิชาอาหรับและ